พี่น้อง หลังจากเลาะหามานาน มาแต่มาพอเด้อจ้ะนี่ ระโงกขาวเห็นบ่จ้ะ โอ้ยมาดีคุณหมาก็ โอ้เห็ดระโงกขาวแล้วเรา ระโงกเห็ดระโงก สักโลกเสกเลข อืม สองดอก สวยบ่คะ คุณกองก็คือเก่าละค่ะ เป็นภาพบ่ชัดบ่งาม แต่ขออภัยด้วยจ้ะ เห็นอยู่พุ่นอีกสองดอกอุ้ยดอกน้ำใหญ่อยู่จ้ะ นี่ระโงกเหลืองเพิ่นบ่เห็นเห็นแต่ดอกบานๆนั่นจ้ะ นี่ สองดอก เห็นไหมดอกนั้น ดอกเล็กๆนั่นน่ะ แมลงเพิ่นคือบ่กินเนาะ ป๊อดพี่น้อง บ่งก สุกโลกเสกเลขมาแล้วจ้า สิได้อีกบ่เนาะปกติในป่านี่เพิ่นมีเห็ดระโงกเหลืองเลยจ้ะ ระโงกขาวเพิ่น มาลักออกจังไดบุ ทุกปีกายนี่มันก็ขึ้นเฮาบ่เห็นบ่จัก ไปหลายป่านะจ้ะ ก็ ป่านี่มีป่านี่บ่มี เลาะไปเรื่อยๆจ้ะ เทื่อละดอกสองดอกพี่น้องเอ้ยเห็ดระโงกบ่ได้กินดอกปีนี้ ไม่ออกเยอะนั่น ออกแค่นี้แหละจ้ะ จอบทุกมื้อทุกมื้อ เขาก็ไม่ออกให้เรากิน ยังมีได้เจอพี่น้องจ้าเห็นสองดอก ไม่มีเลย มันเคยออกมันก็บ่ออก จักหม่องด้วยจ้ะ เลยกินกันดอกปีนี้ ปีนี้เห็ดระโงกออกน้อยนะคะ เห็ดระโงกขาวหมองเก่า ที่เคยเอา แต่ก่อนนะคะ ออก แค่นี้เอง จุ ออกหน่อยแล้วจ้ะ มาเคลียร์ผู้อื่นก็มาเคลียร์ อืม ดูสิคะความงามของหล่อน งามของหล่อน มาเก็บอีกแล้วนะคะ มาลีลาได้ค่ะเก็บเห็ดเนี่ย เก็บโหลดค่ะว่าแต่พอ เก็บเลย ระโงกขาวด้วยจ้ะ แต่ว่าเพิ่นจะออกสีน้ำตาลก็มีออกสีขาวโหลดก็มีเนาะ เพิ่นก็มีหลายสายพันธุ์คือกันกับคน มีสูงมีดำมีขาว เตี้ยมีต่ำ ดูสิคะ สวยเบอร์ งามจ้ะ โอ้ยกำลังพอดีกินอ้อๆเลยเนาะจ้ะ เนี่ย พอดีพอดีที่เขาชอบกัน อ้อๆเลยได้จ้ะเนี่ย ละโงก แต่ว่าบ่ออกเลาะเบิดป่า โอ้โหกระยิบกระยอยพี่น้องเอ้ย ก็จะได้กินดอกค่ะ มาแรงเพิ่นกินก่อนจ้ะ กินขาหักขาคิดขาขวม แรงเพิ่นก็กินก่อน ไป นี่มันก็ไปแท่งพอดี ดอกสวยๆ อ๋อไข่ไงไงมาซ่อนอยู่ผู้เดียว แต่ยังมีหมูอีกบ่จ้ะอ๋อไข่บักไงเต็มกำมือ ปัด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  งูกเด้อจ้ะนี่ งูกเหลืองจ้ะอุ้ยหมูติจ้าแม่พี่น้อง โอ้ ว่านี่ก็มาเด้อจ้า เป็นหยังข่อยจังบ่เห็นเจ้า อืม ข่อยบ่เข้าใจ นี่พุดนี่เหลือ โอ้ บานเปิงเครื่องอยู่พุ่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย ราชินีแห่งป่าเด้อนี่เห็ดระโงกนี่ เพิ่นใหญ่คักขนาดป๊อด ปาด อยากปาด ปาดปาดปาดโอ้ยอยากพอหมู่ว่านนี่คือเอาเข้ามาอยู่ คือเหลียวบ่เห็น ใส่เพิ่นออกตอนแรงเนาะ โอ้ยคุณพี่น้อง ขาเพิ่นแม่ โอ้ดอกใหญ่ดอกโต โถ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  โอ้ย ให้กว่าอันนั้น ให้กว่าอันเฮ็ดตีนแหดเด้อจ้ะเพิ่นบานขึ้น แต่ดอกจุ่มเพิ่นก็ดอกใหญ่แล้วเนาะ เพิ่นบานขึ้นนี่ละดู พระเจ้าจอด พระเจ้าช่วยกล้วยทอด มันใหญ่อยู่เด้อจ้ะนี่บ่แม่นบ่ใหญ่เด้อค่ะตายในลูกมันก็ย่อเขา โอ้ตกทีก็มาแรงมาลักเจาะของข่อยพี่น้องเอ้ย ท่านมาแรง โอ้ยมันเป็น อันนี้เป็นจุดดอกใหญ่เด้อค่ะเพิ่นขึ้น น้ำหากใหม่ ก็มาแรงมาเจาะเพิ่นเนาะ เพิ่นอยู่ในผลดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย มันโงกสักโดกเสกเด็ก ปีแล้วเพิ่นเป็นดอกใหญ่กว่านี้เด้อจ้ะแต่โอ้ย ต้นไม้ก็ไปหัก หัวเพิ่นอ้าวหลุด พะโรยปก โอ้โห ไอ้ปีแล้วได้อยู่อันสี่ดอกปีนี้คือเห็นสองแล้วจ้ะ ไปแอบอยู่ไหน ไปแอบอยู่ใส่ อยู่ใส่